นอกจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอ แมลงป่อง หรือตะขาบ สัตว์มีพิษต่างๆ ที่เราควรระมัดระวัง ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือเดินทางท่องเที่ยวไปไหน เที่ยวป่าเขาลำเนาไพรแมงมุมก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่อาจมีพิษ ที่คุณต้องสอดส่องไม่ให้พลาดสายตา และควรระวังไว้อย่างมากทราบหรือไม่ว่าในประเทศไทยของเรามีแมลงมุมที่มีพิษอยู่หลายชนิด เราเคยแต่เห็นแมลงมุมตัวจิ๋วๆที่หลบซ่อนอยู่ภายในบ้าน บนหน้าต่าง หรือแมลงมุมขายาวที่เกาะอยู่บนกำแพง เราเองก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่สัมผัสกับมัน เพราะไม่มั่นใจว่าแมงมุมเหล่านั้นมีพิษหรือไม่ หลายคนสงสัยว่าแมงมุมมีกี่ขา แมงมุมเป็นแมลงหรือไม่ และเมื่อโดนแมงมุมกัดจะมีอาการอย่างไร ก่อนมาทำความรู้จัก 5 แมงมุมมีพิษในประเทศไทย พร้อมวิธีป้องกันและวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากโดนแมงมุมกัดมาทำความรู้จักกับแมงมุมกันดีกว่า 1. แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาล Brown Widow Spider เป็นแมงมุมมีพิษที่เป็นนอสายพันธุ์พี่น้องกับแมงมุมแม่ไม้ดำ เชื่อกันว่ามีถิ่นกำหนดมาจากทั้งในทวีปแอฟริกาและอเมริกาใต้ มักจะพบได้ตามอาคารบ้านเรือนในเขตร้อนชื้น เช่น สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย จีน ญี่ปุ่น รวมทั้งในประเทศไทย ซึ่งสามารถพบได้ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งการเข้าสู่ประเทศไทยน่าจะมาทางเรือสินค้าเป็นหลัก ปัจจุบันแมงมุมแม่ไม้ดำถูกนำมาขายให้กับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆ โดยไม่ทราบพิษที่ร้ายแรงของแมงมุมชนิดนี้ แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลมีขนาดตัวเล็กและมีสีอ่อนกว่าแมงมุมแม่ไม้ดำ ซึ่งลำตัวอาจมีตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อนจนถึงน้ำตาลเข้มเกือบดำ กลางท้องมีเครื่องหมายสีแดงเป็นรูปนาฬิกาทราย ตัวเมียจะวางไข่ครั้งละประมาณ 120-150 ฟอง โดยมีระยะการฟักตัวประมาณ 20 วัน แมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลอาจมีนิสัยไม่ก้าวร้าว และมีเฉพาะตัวเมียเท่านั้นที่กัดเข้าผิวหนังมนุษย์ได้ อย่างไรก็ตามการกัดของแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลไม่ร้ายแรงเท่าของแมงมุมแม่ไม้ดำ เรื่องการกัดหนึ่งครั้งปล่อยพิษออกมาในปริมาณที่น้อยกว่า หลังถูกกัด 15-30 นาที จะปวดร้อนและรู้สึกชาหรือตึงที่บริเวณแผล ลักษณะของแผลจะแดงเป็นจ้ำๆอย่างเห็นได้ชัด เพราะพิษของแมงมุมชนิดนี้จะเข้าไปทำลายระบบประสาท ทำให้เกิดอาการชาขึ้นมา ถึงอาจมีพิษไม่ร้ายแรงเท่าแมงมุมแม่ไม้ดำ แต่แนะนำให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และรีบไปพบแพทย์จะดีกว่าค่ะ 2. แมงมุมหลังแดง เป็นแมงมุมที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นแมงมุมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของพิษ ที่มีความร้ายแรง โดยพิษของมันอาจทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ เพราะไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้ไประบาดในประเทศอังกฤษ และทำให้คนอังกฤษเสียชีวิตไปหลายคน สิ่งหนึ่งที่เราไม่ทราบเกี่ยวกับแมงมุมชนิดนี้คือมันมีใยที่แข็งแกร่งมาก มันแกร่งมากพอที่จะใช้จับหนูหรืองูที่มีขนาดใหญ่กว่าแมงมุมมากได้แมงมุมแมงหลังแดงแมงมุมหลังแดงมีความคล้ายกับแม่ไม้ดำมาก เพราะตัวเมียของแมงมุมหลังแดง จะมีสีดำ ตูดเป็นทรงกลม มีแถบสีแดงแสดงชัดเจนอยู่ด้านบน ส่วนตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่ามาก แมงมุมชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่ใกล้กับคน ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงมันจะกัดมนุษย์อยู่บ่อยๆ และมันก็กัดถึงตายหากไม่ได้รับการรักษาโดยทันที หากโดนแมงมุมหลังแดงกัดจะมีอาการร้อนและชาที่แผล ซึ่งบริเวณแผลจะมีลักษณะแดงเป็นจ้ำๆเล็กน้อย แต่ไม่มีแผลเวอะหวะ ผู้ที่เคยถูกแมงมุมแม่ไม้หลังแดงกัด เมื่อเข้ารับการรักษาจะอยู่โรงพยาบาลไม่เกิน 2-3 วัน ก็สามารถกลับบ้านได้ โดยแพทย์จะรักษาตามอาการและระมัดระวังไม่ให้แผลติดเชื้อ 3 แมงมุมสันโดษสีน้ำตาล เป็นแมงมุมพิษที่พบได้ทางตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ มีขนาดเล็กประมาณ 6-20 มิลลิเมตร แต่อาจมีขนาดโตกว่านี้ได้ ลักษณะเด่นของแมงมุมชนิดนี้คือด้านหลังของแมงมุมตรงช่วงศีรษะถึงอก จะมีลายสีออกดำรูปคล้ายไวโอลิน แมงมุมชนิดนี้ชอบอยู่ในที่มืดแห้งและสงบ เช่นเดียวกับแมงมุมแม่ไม้ดำ และจะออกจากที่อยู่อาศัยเพื่อล่าสัตว์อื่นในเวลากลางคืน แมงมุมชนิดนี้มีพิษต่อระบบเลือด ซึ่งพิษจะกระจายไปทั่วร่างกายในเวลาเป็นนาที ทำให้เกิดความผิดปกติในอวัยวะหลายๆส่วน โดยมีอาการแสดงทำให้เกิดเม็ดโลหิตแดงแตก เกล็ดเลือดต่ำ มีการแข็งตัวของเกล็ดเลือดกระจายทั่วร่างกาย อันตรายต่ออวัยวะภายในอื่นๆ อาการที่พบได้แก่ อาการคลื่นไส้ อาเจียน ไข้ ผื่นแดง ปวดกล้ามเนื้อและข้อ อันตรายรุนแรงมักเกิดในเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และภูมิคุ้มกันอ่อนแอ โดยผู้ที่ถูกกัดและเสียชีวิตมักเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 7 ปี และผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง เมื่อถูกกัดมักจะไม่รู้สึกเจ็บ แต่มักเริ่มมีอาการปวดและคันบริเวณที่ถูกกัดหลัง 2-8 ชั่วโมง เกิดเป็นตุ่มน้ำพอง อาการปวดจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ผิวหนังบริเวณที่ถูกกัดตายได้ถึง37%เกิดเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่ได้ถึง 10 นิ้ว 4 แมงมุมสันโดษเมดิเตอร์เรเนียน มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในขณะนี้พบว่ามีการแพร่กระจายในหลายประเทศทั่วโลก เช่น สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก ประเทศในแถบทวีปยุโรป ออสเตรเลีย รวมถึงอีกหลายประเทศทางแถบเอเชียได้แก่ จีน ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และประเทศไทย แมงมุมสันโดษเมดิเตอร์เรเนียนมีสีน้ำตาลเข้ม ร่างกายแบนเรียว ขนาดตัวอยู่ที่ประมาณ 7.0 ถึง 7.5 มิลลิเมตร บนหัวมีลักษณะคล้ายไวโอลิน ชอบหลบซ่อนตัวตามซอกแคบ ตามถ้ำในป่า ออกหากินตอนกลางคืน ถึงจะมีพิษแต่ไม่มีนิสัยดุร้าย หากถูกกัดพิษของแมงมุมชนิดนี้จะทำให้เกิดตุ่มแดงคล้ายยุงกัด และหายได้ในเวลาไม่นาน แต่ในบางรายอาจเกิดอาการอักเสบ และหากไม่ไปพบแพทย์จะทำให้เนื้อเยื่อตาย รวมทั้งบางรายอาจมีภาวะโลหิตจาง และไตวายเฉียบพลัน แมงมุมชนิดนี้จะมีชื่อเสียงในด้านพิษที่มีรุนแรง แต่ข้อมูลจากงานวิจัยและการเก็บสถิติเป็นเวลากว่า 10 ปีในต่างประเทศ พบว่าคนที่โดนแมงมุมชนิดนี้กัดมีเพียง 10% เท่านั้น ที่จะเกิดแผลที่รุนแรงจนต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์ 5 แมงมุมแม่ไม้ดำ เป็นแมงมุมขนาดเล็ก พบได้ในหลายประเทศ แต่ชุกชุมมากในทวีปอเมริกาใต้และทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปออสเตรเลีย ในปัจจุบันนี้ก็สามารถพบได้ในประเทศไทยเช่นกัน ชื่อของแมงมุมชนิดนี้ สื่อถึงพฤติกรรมที่แมงมุมตัวเมียมักจะกินแมงมุมตัวผู้หลังจากผสมพันธุ์ ลักษณะของแมงมุมแม่ไม้ดำมีความยาวประมาณขนาดครึ่งถึง 1 นิ้ว หรือ 1-2 เซนติเมตร มีสีดำตัวกลม ที่ท้องจะมีลายเป็นรูปนาฬิกาทรายสีแดง ส่วนตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียประมาณ 20 เท่า และมีสีน้ำตาล ไม่พบลักษณะนาฬิกาทรายที่ท้องของตัวผู้แมงมุมแม่ไม้ดำชอบอยู่ในที่อับแสงแห้ง ไม่มีลม เช่น ตามรั้วหรือในกองใบไม้ ชอบออกหากินกลางคืน แต่เฉพาะแมงมุมตัวเมียเท่านั้นที่สามารถกัดคนได้ เนื่องจากตัวผู้ตัวเล็กและกรามไม่แข็งแรงพอ พิษของแมงมุมแม่ไม้ดำจะออกฤทธิ์กับระบบประสาท มีความรุนแรงกว่าพิษงูส่วนใหญ่ มักเริ่มแสดงอาการหลังถูกกัดประมาณ 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมง โดยบริเวณที่ถูกกัดอาจจะมีอาการแดงเพียงเล็กน้อย แต่อาการปวดเฉพาะที่จะตามมาด้วยตะคริวรุนแรงที่อาจเป็นทั่วตัว ปวดท้อง อ่อนแรง มือสั่น ปวดกล้ามเนื้อใหญ่ๆอย่างรุนแรง เช่น บริเวณหลัง หรือไหล่ พิษของมันจะเข้าไปทำลายกล้ามเนื้อจุดกระบังลม ระบบประสาท อาจทำให้เกิดอาการเกร็งจนกล้ามเนื้อหัวใจหยุดทำงานได้แมงมุมกัด อาการเป็นอย่างไร หากโดนแมงมุมทั่วๆไปที่ไม่มีพิษร้ายแรงมากกัด อาจมีอาการคล้ายโดนแมลงสัตว์กัดต่อยธรรมดา ไม่มีอันตรายมากนัก เพราะแมงมุมเป็นสัตว์ขนาดเล็ก การปล่อยพิษหลังจากกัดในแต่ละครั้งก็จะมีปริมาณพิษน้อยตามขนาดตัว ความรุนแรงของอาการเลยอาจไม่ได้ร้ายแรงเท่าไร โดยหลังถูกแมงมุมกัดให้สังเกตอาการ1คืน หากมีอาการปวด บวม เจ็บพอทนไหว และอาจมีผื่นขึ้นก็ยังถือว่าไม่อันตราย แต่หากอาการไม่ดีขึ้นเลยก็ควรรีบไปพบแพทย์ วิธีป้องกันแมงมุมกัดที่ได้ผลดีที่สุดคือ ไม่ไปจับตัวแมงมุม ไม่พยายามเข้าใกล้ หรือเอ็นดูจนอยากสัมผัสตัวแมงมุม เพราะเราอาจไม่ทราบว่าแมงมุมตัวนั้นมีพิษหรือไม่ อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันตัวจากแมงมุมกัด ควรปฏิบัติดังนี้ รักษาความสะอาดของที่พักอาศัยอยู่เสมอ เพื่อกำจัดรังแมงมุมหรือไข่ของแมงมุม เพราะยาฉีดยุง ยาฆ่าแมลงอาจไม่สามารถทำให้แมงมุมตายได้หมั่นทำความสะอาด ตัดใยแมงมุม หรือดูดด้วยเครื่องดูดฝุ่นบริเวณที่แมงมุมชอบมาชักใย เช่น กรอบประตู กรอบหน้าต่าง มุมเพดาน หรือช่องลม เป็นต้นหากต้องเข้าไปในที่รกร้าง สวนไร่นา ตามถ้ำในป่า ห้องเก็บของ หรือจุดที่มีหยากหญ้าเยอะๆ ควรสวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด โดยสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมถุงมือ และรองเท้าหุ้มส้น ต้องไม่ลืมสวมถุงมือเวลาทำงานที่มีโอกาสเจอแมงมุม เช่น ทำสวน ปลูกต้นไม้ หรือขนฟืน เป็นต้น ตรวจดูและเขย่ารองเท้าและเสื้อผ้า เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแมงมุม หรือสัตว์มีพิษร้ายอื่นๆหลบซ่อนอยู่ก่อนสวมใส่ ติดมุ้งลวดตามหน้าต่างและประตู เพื่อป้องกันแมลงต่างๆบินเข้ามาในบ้านวางเตียงนอนให้ห่างจากผนังห้อง และพยายามอย่าให้ผ้านวม ผ้าห่ม หรือผ้าคลุมเตียงยาวระพื้นไม่เปิดไฟทิ้งไว้ตอนกลางคืน เพื่อลดจำนวนแมลงเล่นไฟ ซึ่งถือเป็นการควบคุมจำนวนแมลงที่เป็นเหยื่อของแมงมุม 9 ดักแมลงสาบ สามารถใช้ดักจับแมงมุมในบริเวณที่แมงมุมชอบเดินผ่าน หากโดนแมงมุมกัดไม่ว่าจะมีพิษหรือไม่มีพิษ แนะนำให้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพราะอาการของแมงมุมกัดอาจไม่ส่งผล หรือออกอาการโดยทันที โดยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถทำได้ดังนี้ ทำความสะอาดบาดแผลด้วยสบู่ หรือน้ำเกลือสำหรับล้างแผล เพื่อลดการติดเชื้อประคบเย็นบริเวณที่ถูกกัด โดยใช้น้ำแข็งหรือผ้าชุบน้ำเย็นบิดให้แห้ง ประคบเย็นที่แผล เพื่อให้ปากแผลเย็นขึ้น ลดโอกาสที่พิษแมงมุมจะกระจายตัวไปที่อวัยวะอื่น ไม่แนะนำให้ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาด เพราะจะทำให้แผลหายช้า รวมไปถึงการใช้ยาหม่องทาที่แผลก็อาจทำให้แผลยิ่งบวม เกิดการอักเสบ และเสี่ยงติดเชื้อมากขึ้น ไม่ควรประคบร้อนที่บริเวณที่ถูกกัดโดยเด็ดขาด เนื่องจากจะทำให้พิษแมงมุมกระจาย หากมีอาการปวดหรือคัน สามารถกินยาแก้ปวด หรือยาแก้แพ้รักษาในเบื้องต้นได้พยายามอย่าขยับแผลมากนัก และพันผ้าพันแผลเพื่อลดการกระจายของพิษไม่ควรบีบ หรือเค้นแผลหากมีอาการรุนแรง อาการไม่ดีขึ้น เช่น แผลบวมมาก ปวดมาก มีอาการชา มีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีไข้ หรือปวดศีรษะ ให้รีบไปโรงพยาบาลโดยทันที และแนะนำให้นำแมงมุมไปด้วย หรืออย่างน้อยจดจำลักษณะแมงมุมที่กัดให้ดี แมงมุมพิษทั้ง 5 ชนิดอาจดูมีแหล่งกำเนิดที่ห่างไกลจากประเทศไทย แต่ก็ได้ถูกพบว่าในปัจจุบันสามารถพบได้ทั่วไปในประเทศไทย ดังนั้นควรระมัดระวัง อย่าคิดว่าแมงมุมตัวเล็ก ไม่น่าจะทำร้ายเราได้ รวมถึงท่านใดที่รักการเลี้ยงและสะสมสัตว์แปลกๆ ควรระมัดระวังไว้ หากโดยพิษร้ายจากแมงมุมเหล่านี้ โดยเฉพาะเมื่อมันกัดเด็กเล็กและผู้สูงอายุ อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ทางที่ดีไม่ควรหามาเลี้ยงจะดีที่สุดค่ะ ปล่อยให้มันอยู่กับธรรมชาติ และอยู่ให้ห่างพวกมันจะดีกว่า ตามนี้นะคะ